ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางส่งท้ายสำหรับนิเคอิวันนี้นะครับ จริงๆจะลงตั้งนานแล้ว แต่เล็งไปเล็งมาเล็งไปเล็งมาโอ้โหเล็งจนปวดหัว คิดหุ้นไม่ได้คิดง่ายๆนะครับ ถึงไม่ได้วางถึงไม่ได้เปิดห้องเก็บตังค์รายเดือน ผมก็เครียดนะครับ เพราะคนติดตามตั้งหลักพันนะครับ เพราะหนึ่งอย่างน้อยเขาเข้ามาดูผมเสร็จปุ๊บถ้าเขาเสียขึ้นมาผมก็ผมก็กดดันนะไม่ใช่ไม่กดดันนะนิเคอิแม่งโคตรกดดัน <laughs> นี่คือดาวโจนส์เพราะอะไรเพราะคนดูเยอะครับ คนดูหลัก นี่คืออีสามพันดาวโจนส์สามพันเอ้ยเอาอย่างไงก็พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามนะ โอเค บ่ายนี้มีอยู่สองสามโอ้มีเยอะมากเลยผมอธิบายฟังก่อนแล้วกัน เลขเหลือครับ เลขเหลือบ่ายยังคงเป็นเจ็ดนะครับ บ่ายหายเจ็ดมาสิบกว่าวันแล้วสิบสามวันแล้ว ถ้ามาวันนี้อีกก็ เมื่อเช้านี้อย่างที่บอกไปเลขหายเจ็ดเลขหายเมื่อวานเจ็ดมาเจ็ดแล้ว โอกาสที่เจ็ดจะมาอีกก็เป็นไปได้ครับนะครับ แล้วก็เอาอ่ะฟังจบนะเลขเลขเหลือเลขเหลือส่วนเลขเหลือนะ อันนี้คือกลุ่มเลขเหลือเลขหายศูนย์ถึงเก้าครับหายศูนย์ห้าเก้าโอกาสที่บ่ายศูนย์ห้าเก้าจะมาหมดหรือมาสองตัวเป็นไปได้ แต่ส่วนตัวผม ส่วนตัวผม ผมจับจากตัวเปิดเช้าไอ้ตัวปิดเช้านะครับ มันได้เด่นหนึ่ง เด่นสุดหนึ่ง รองแปดนะครับเด่นสุดหนึ่งรองแปดเนาะผมยังชอบหนึ่งอยู่ครับ ศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง อ้าวขาดขอประทานโทษครับขาด สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง แปดหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งครับ แล้วก็เก้าสี่สี่เก้าครับ สี่เก้า เก้าสี่โอเค ร้อยมัดแปดครับผมเอาตัวรองผมเอาตัวรองไปร้อยมัดแปด นะครับ ชอบอยู่สองคู่คือศูนย์หนึ่งเก้าสี่ ศูนย์หนึ่งเก้าสี่ แล้วก็ แปดหนึ่งโอเคแปดหนึ่งผมจับเด่นของผมมาแปดหนึ่ง หนึ่งสี่ครับ นะอันนี้คือตัวแปรแรกที่วางเรียบร้อยแล้วไอ้ที่เล็งไว้ในใจเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูก่อนนะ ไอ้พวกที่แคปมาคงจะตกใจเอ๊ะทำไมมึงวางเยอะจังวะไอ้ที่ผมชอบก็คือ สี่เจ็ด ผมก็ชอบ สี่เจ็ด สี่แปด เก้าเจ็ด เก้าแปด ถามว่าทำไมถึงชอบอาจจะตามดาว เก้าเจ็ด เก้าแปด อันนี้คือเลขที่ไม่ได้จับนะครับท่านไม่ต้องเล่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเล่นหรือถ้าท่านเอ๊ะเฮ้ยคุณอาร์ตมันสวยน่าจะเล่นแล้วจะเล่นติดตัวละบาทก็ได้อันนี้คือตัวแปรแรกตัวแปรที่สองที่ชอบ นะครับไอ้เลขชอบไม่ได้หมายความว่ามันจะมานะแค่ผมชอบส่วนตัวเพราะทะเบียนรถผม <laughs> สี่แปดสี่เก้าเก้าสี่เนี่ยคือทะเบียนรถผมนะครับ ครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นนิเคอิภาคบ่ายนะพูดมากไปไม่เข้าก็ขายขี้หน้านะครับ <laughs> แต่ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะเรื่อง กลัวเลขเหลือเลขเหลืองถ้าเลขเหลืองมากลุ่มเลขเหลืองมามันก็จะตรงกับศูนย์ห้าเก้าศูนย์บนล่างเลย เลขเหลือห้าเก้าศูนย์นะ โอ้ยปวดหัวครับเอาประมาณนี้เนี่ยไม่เรื่องมากนะผมลบแล้วกัน ถ้าท่านชอบตามท่านก็ลองตามแล้วกันนะครับ ผมชอบของผมประมาณนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆครับ